สวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Tree of Savior Neverland นะครับวันนี้มีขออนุญาตมาแนะนำวิธีการใช้ UgPhone นะครับใน Tree of Savior นะครับ Tree of Savior ใช้ทำอะไรก็อย่างบางคนอาจจะไม่ว่างเล่น เราสามารถที่จะเปิด auto ใน map ทิ้งได้กับ monster เลยครับ อีกวิธีหนึ่งการใช้งานคือการลงดันแต่อาจจะต้องลงดันที่เพื่อนๆไหวด้วยนะครับแบบเราปล่อยแล้ว auto ไหวถูกไหม ต่อไปเป็นในส่วนข้อที่ 3 การใช้ก็อาจจะใช้ในหอก็ได้ครับ เพราะว่าเรากด auto หอมันก็ผ่านยาวๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆพลังถึงประมาณนี้นะครับ ก็ค่าบริการตกแค่วันละ 9 บาท เท่านั้นเองคือถูกมากเดือนละ250 บาทเองก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถจัดได้นะครับอันดับแรกคือให้เพื่อนๆโหลดโปรแกรม UgPhone มาเสร็จก่อน เสร็จแล้วให้กดที่ Game Center แต่มีขออนุญาตบอกนิดนึงคือ ถ้าเกิดเพื่อนๆจาก หาเกมให้ไวที่สุดให้เพื่อนๆโหลด APK Pure นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมที่แบบว่า มันทันกับเกมมากที่สุดแล้ว อย่างเช่นมีเกมออกต่างประเทศมา อเมริกาสิงคโปร์อะไรได้หมดเลย สามารถโหลด APK Pure แล้วก็สามารถเล่นใน UgPhone เพื่อนๆไม่ต้องแบบไปทำApp Store ไปสร้าง ID หูผมต้องสวิตช์ไปนี่อีกแล้วอังกฤษเอ้าไปจีนอีกใช่ไหมไม่ต้องเลยครับ เพราะนั้นจริงๆนะหมีมองว่าโปรแกรม UgPhone เนี่ยแค่ไปเล่นเกมเซฟนอกก็คือดีมากแล้วครับ จริงๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้คือเกมเปิด 3 วันแล้วมันก็เลยมีทุกอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Game Center ก็ได้ครับ Game Center แล้วก็พิมพ์ว่า Tree of Savior จริงๆ พิมพ์แค่ TRREE ก็มาแล้วครับ นี่ แล้วก็กดลุยเลยครับ
ใช้งานของ UgPhone นะครับ ก็สำหรับบางคนที่อาจจะแบบว่าไม่มีเวลาในการ เล่นนะบางคนอาจจะแบบติดงานติดอะไรเห็นไหมมันจะมีคำว่า EXP ซ้ำตรงนี้อยู่ ซึ่งเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่า
สามารถทำ quest รายวันตรงนี้ได้ก็จะได้ XP ตันอยู่แล้วนะครับแต่เราพูดถึงไงบางคนไม่ว่างจริงก็สามารถใช้ UgPhone ในการบอท EXP Monster ได้ครับ ยังไงก็นี่เลยเห็นไหมมันก็จะมี monster กีกี้อยู่โอ้ทำไมตรงนี้คนมันเยอะจังวะเนี่ย อ่ะตรงนี้ก็ได้ครับนี่นี่นี่เราก็กด auto เลยครับนะมันก็จะบอทเราก็จะ XP ไปนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ XP หมีตันในวันนี้แล้วมันก็เลยไม่ได้ XP แค่นั้นเองครับเห็นไหมเราก็ปล่อยบอทได้เลย เรียกได้ว่าก็ เปิดในการเก็บเลเวลทั่วไปนะครับ ต่อไปการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะที่มีว่าสามารถใช้ UgPhone ได้ก็คือการไต่หอครับนี่ เดี๋ยวมีขออนุญาตสาธิตการใช้งานให้ดูอย่างเช่นตอนนี้หมีกด auto ก่อนจะใช้เพื่อนๆอย่าลืมกด auto ตรงขวากลางเลยครับนี่เดี๋ยวหมีกดให้ดูตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กด auto มันก็จะไม่ทำงานถูกไหมครับเสร็จแล้วให้เรากดตรงซ้ายกลางนะครับ ปุ่มเขียวเห็นไหมแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้เลยแล้วก็ข้างๆเคาโฟนนะครับปุ่มตรงซ้าย เดี๋ยวมีขออนุญาตอธิบายฟังก่อน UgPhone คือเป็นโปรแกรมที่จำลองของเซิร์ฟเวอร์ของ iCloud นะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดเครื่องของเรา ตอนนี้มันก็จะทำงานอยู่ในของ UgPhone ถูกไหมครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดปิดเครื่อง ไปเล่นเกมอื่น นั่งทำสมาธิตกปลา ตีกอล์ฟได้หมดเลย ก็คือเพื่อนๆเอามาใช้ตอนที่เพื่อนๆไม่ว่างก็ได้ครับ ยังไม่สะดวกในการที่แบบว่าจะมาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีก่อนละกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ารู้สึกเฮ้ยเราใช้ UgPhone ทำไมมัน lag วะเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรนานี้ ให้เพื่อนๆกดคำว่ามากกว่านะครับถ้าเสร็จแล้วคำว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์ เพื่อนๆเห็นคำว่า MS ไหมครับ MS ก็คือค่า ping ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของ UgPhone อยู่ที่สิงคโปร์ ถ้าเกิดเป็นในโซนไทยเนี่ยมีแนะนำให้ใช้สิงคโปร์เพราะว่า MS น้อยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดที่ Japan มันจะ 111 ซึ่งมันจะทำให้เรา ping เยอะ แต่เหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนๆไปอยู่ประเทศอื่นขึ้นมาก็ให้ใช้มาตรฐานตรงนี้คือดู MS ตรงไหนน้อยก็กดประเทศนั้นแค่นั้นเองครับ ต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงค่าใช้บริการนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะดูการตีบอสก็เลื่อนจากตรงนี้ไปได้เลยครับ ก็จะมีเทคนิคการตีบอสบอกให้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานโดยการ auto ตีของมันเองเห็นไหมโดยที่หมีไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือถ้าเกิดสมมติหมีเปิด UgPhone แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลย 24 ชั่วโมง มันก็จะยิงของมันอย่างเงี้ยจนกว่าจะครบ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่มีเวลาถูกไหมครับ อาจจะไม่มีเวลาในส่วนการเล่นมาทำ quest รายวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไปเปิดในหอก็ได้ไปเปิดลงดันก็ได้นะ ดันแบบที่เรามั่นใจว่าเราผ่านแน่นอนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนคลิปการตีบอสเลยนะกันเดี๋ยวอันนี้หมีแนะนำเทคนิคการตีบอสแบบละเอียดเลยนะครับ ฮะสวัสดีครับมีลักกี้แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tree of Savior Neverland นะครับ วันนี้จะมาพาผ่านนะครับ House Switch นะครับ ก็มีวิธีการเล่นยังไงอันดับแรกเพื่อนๆกดกลยุทธ์ก่อนเลยนะครับ มาถ้าเสื่อมโทรมนะครับ จะเป็นเขตรูปพัดนะครับ ให้ทำการแบ่ง damage นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเปลวไฟว่างเปล่า อันนี้เพื่อนๆอ่านดูไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะมีคลิปเล่นจริงให้ดูนะครับ จะเข้าใจง่ายกว่า เปลวไฟว่างเปล่า มันจะเป็นแบบสีฟ้าล็อกผู้เล่นทุกคนเลย เราก็พยายามออกห่างจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ นี่ยิ่งผู้เล่นถูกระบุชื่อยิ่งใกล้ damage ยิ่ง ต่อไปเศษเวลาหลายชั้นนะผู้เล่นทั้งหมดเมื่อ skill ผล skill สร้าง damage ในรุนแรงเขตวงกลมที่เป้าหมายอยู่นะครับ ต่อไปเป็นส่วนระเบิดเวทดวงดาวนะครับ เชื่อมต่อสามารถถูกผู้เล่นอื่นพาไปได้เว้นทุก 8 วินาทีนะครับ คืออันนี้เอาง่ายๆนะ พอเวลามันล็อกเชื่อมต่อใครใช่ไหมครับ ให้คนแรกที่โดนเชื่อมต่อเนี่ย มันจะมีหลอดอยู่ข้างบนให้โดน1ทีก่อน พอโดน1ทีเสร็จก็ให้เพื่อนอีก4คนมาสลับกัน มันจะเชื่อมอย่างเงี้ยครับ มี damage ไปเรื่อย5รอบ มันก็จะหาย ถ้าเกิดเพื่อนๆให้คนเดียวโดนเนี่ยตายแน่นอน เพราะว่าโดนทีครึ่งหลอดนะครับ ต่อไปในส่วนตัดขาด2โลกนะครับทั่วสนามเริ่มถูกเวทมนต์มิติครอบคลุมสร้าง damage ต่อเนื่องใส่ผู้เล่นที่อื่นเข้ามาในแดนมิตินะครับ ในประเทศชั่วนิรันดร์ไล่5วิสร้างบังคับตายกลุ่มเลยขอให้ทุกคนพร้อมแล้วค่อยออกมาใหม่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยดีกว่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ
เดี๋ยวเรามาดู
เล่นกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้วิสาในปาร์ตี้หมีเขาพลังเยอะกว่าหมีประมาณ 20,000 นะ เดี๋ยวเรารอชะตากรรมห่วงเวลาครับหมุนอ้าวเจ้าเฮาวิสมาแล้วนะครับผม ลุยเลยครับผมขั้นตอนแรกก็คือให้จำเป็นต้องมีแท้ง1คนนะแท้งเนี่ยเข้าไปตีบอสแล้วบอสมันจะล็อกท่าเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ให้แท้งเนี่ยไปยืนอยู่ตรงข้ามกับเพื่อนๆครับมันจะได้แบบไม่ทำให้โดนเพื่อนๆนะถ้าโดนเพื่อนๆนี่ตายนะ damage แรงมากแท้งยังโดนครึ่งหลอดเลยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน wave 2มันจะปล่อยเป็น skill สีรุ้งขึ้นมา โดน5คนให้ ยืนแยกกันครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปยืนทับกันมันจะโดน damage คูณ2ก็คือตายเลยเพราะว่า skill แรงมากนะโดนทีครึ่งหลอดนะครับ ต่อไปเราก็ทำการนวดต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อไปเป็น skill วงแรงตรงนี้คนที่โดนล็อกเนี่ยให้วิ่งไป ซ้ายสุดเลยครับหรือ ซ้ายบนเลยก็ได้ให้ไกลจากเพื่อนที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดคนที่โดนล็อกเนี่ยไปอยู่ใกล้เพื่อนเนี่ยจะโดน damage ไปด้วยนะครับ เราก็ทำ damage ของเราไปเหมือนเดิมนะครับ มือปืนนี่ยิงมันมากนะครับบอกเลย damage ที่1ครับตอนนี้นี่เลเซอร์คีทีแสนกว่าครับบอกเลย แล้วเดี๋ยวมันจะใช้ท่าที่ คนส่วนใหญ่ชอบปาร์ตี้แตกกันตอนนี้นะครับ นั่นก็คือท่าอะไร นี่มันจะเป็นท่าห่วงโซ่อันนี้เห็นไหมครับมันจะสุ่มเนี่ยล็อกคนหนึ่งเห็นไหมนี่มันจะมีหลอดข้างบนเพื่อนๆเห็นป่ะไอ้2 3 4 5อันนี้หมีโดนแล้วเห็นไหมเราจะโดน damage 1ทีแล้วหมีจะวิ่งไปให้เพื่อนเนี่ยเขาโดนแทนเห็นไหมให้คนหนึ่งเดินเข้าไปโดน damage แค่ทีเดียวครับแล้วก็สลับกัน ให้มันยิงแบบนี้5รอบมันก็จะหยุดท่าประมาณนี้นะครับ ก็คือพยายามช่วยแชร์ damage กันแค่นั้นเองครับ แต่ว่าหมีแนะนำให้คนหนึ่งโดนแค่1รอบพอนะครับอย่าเกินนะยกเว้นแท้งอะแท้งอะได้แต่คนอื่นเนี่ย2ทีตาย โอ้ยกมือกันทุกคนเลยนะครับสุดยอดจริง โซ่ทั้งหมด5รอบนะก็คนหนึ่งโดน damage ทีหนึ่งก่อนอีกคนหนึ่งก็สลับมาแล้วก็อีกคนหนึ่งโดน damage ก่อน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับจนครบ5นะครับตอนนี้ก็มันจะสุ่ม2วงก็ให้คนที่โดนไปซ้ายกับขวาให้สุดเลยครับแล้วคนที่ไม่โดนอยู่ตรงกลางจะไม่โดน damage นะครับประมาณนี้ เราก็นวดตีครับเลเซอร์โอ้โหติดไม่ติดคีแต่ 70,000 นะครับท่านี้ก็อย่ายืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่งั้นจะโดน damage ซ้อน ถ้าโดน damage ซ้อนก็ตายเลยนะครับ อันนี้รวมตัวอันนี้หมีโดนล็อกครับ damage สูงสุดจะโดนนะครับก็ให้ทุกคนเดินเข้ามาใกล้หมีแค่นั้นเองสังเกตคนที่โดนล็อกมันจะเป็นจุดฟ้าๆรอบตัวคนนั้นครับก็ให้ทุกคนเดินเข้ามาแชร์ damage กันอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้เป็นในส่วน LE นะครับมันจะสุ่มลงมาก็พยายามหลบไปด้วยยิงไปด้วยนะครับ โอ้ยมือปืนยิงมันจริงๆเลยโอ้โหโอ้มาเราไปชิงก็นี่ครับเลเซอร์เข้าไป เป่าแน่นๆหน่อย มาถึงนี่ครับอันนี้ตอนแรกอันนี้มันล็อกหมีก่อนนะแต่ว่ามีคนหนึ่งโดนเห็นไหมพอเขาโดนหนึ่งเสร็จแล้วก็จะถ้าโดน damage หนึ่งทีก่อนพอโดน damage หนึ่งทีก็เอาคนอื่น มาโดนโซ่แทนครับวิธีการรับโซ่แทนก็แค่วิ่งเข้าไปโดนชนโล่อันนี้ตามหมีเห็นไหมให้โดน damage ทีนึงแล้วคนอื่นก็มาโดนแล้วคนอื่นก็มาเอาโซ่หมีต่อประมาณนี้นะครับ ก็คือ ให้โซ่มายิง damage มา5ทีก็สลับกันคนละหนึ่งคนละหนึ่งก็ได้5คนพอดีนะประมาณนี้นะต่อไปบอสก็จะบีบวงแดงเข้ามานะครับก็ทำให้เราเล่นยากก็ให้เราอย่าไปอยู่วงแดงนะครับจะโดน damage รัวนะครับ โอ้ยโอ้โหยิงหาเมียกิ้งหลบครับโอ้โห skill สามเหลี่ยมแดงส่วนใหญ่มันจะล็อกแทงนะครับก็ให้เรา damage กับ พาไปยืนตรงอื่นนะครับ จบกันตรงนี้แหละเอาไปปืนเลเซอร์ไปเยี่ยงเข้าไปครับโอ้โหตัวขาดครับบอกเลย เรียบร้อยครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าตัวต่อไปเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวมีจะมาอ่านครับและแน่นอน MVP ทำ damage ระเบิดนะครับแน่นอนครับนี่ อันนี้วิสาเขาพลังมากกว่าหมีด้วยนะ ปืนคือจะบอกว่า มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆใส่อันนี้เป็นหรือเปล่าอ่ะ status อ่ะเพื่อนๆเราไปดูคลิปเก่านี้มีแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณกันหน่อยครับทุกคนโอ้โหน้องแมวยกมือกันใหญ่เลยนะครับ thank you ก็ขอให้ทุกคนผ่านเจ้าบอสตัวนี้กันทุกคนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ